สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมือง พบพอกับครัวเสียงหน้ากลางทุ่ง ครัว ยังบ่เวิร์กไปเลยครับเดี๋ยวรอติดตามไปเลยครับ อ่าครับเลิกงานออกมาเหมือนเดิมครับมากินข้าวเที่ยงอยู่พี่ละเลิกงาน สี่โมงกว่าๆครับรู้สึกว่า น้ำฝนกะดีครับปีนี้ กะ สู้ๆนะครับเด้อทางไผน้ำท่วมก็เลย ผมกับบ่ท่วมแล้วครับทางนี้ครับ สำนี้แหละ ไม่ท่วมครับผม ผมพาเห็ดอยู่ในกินกินเขาวกันครับ ผมบ่กินข้าวเที่ยงอยู่หุ่นนี้ครับผมมากินอยู่หน้า เลิกงานพี่เด้จึงได้มาเห็ดกินครับ น้ำแรงนะครับ พริก พริกมันนั่นเหี่ยวต้นมันเหี่ยวตายไหมครับผมเลยหักมาเลย นี่ครับผมสิป่นปลาครับผมนี่นะครับผลงานใส่เบ็ดกับเสพ ยังไงครับหมานบ่ช่วงยามมื้อเช้าพี่เด้ เมื่อคืนแห่งหมานคักแล้วเมื่อคืนได้ปลาไหล ถึกเบ็ดผม ปลาไหลซื้อก็มีแต่ว่าปลาไหลหมานถึกเบ็ดน่ะตัวใหญ่คักนะครับ ปลาดุกนาได้ครับสองตัว ผมสิป่นปลาดุกนาครับผมมาเริ่มกันเลยครับ นะครับวัตถุดิบผม มีผักเกษตรอ่อน มีผักกระแยงครับผม เก็บอยู่ลำไฮหน้าครับกับข่ากินสดๆเลยกับป่นปลาครับ เอาแบบสูตรเด็ดเลยกับ ปลาร้านัวๆครับผม ใส่น้ำปลาแดกครับ อุ้ย โอ้ลงหลายเลย นี่ละ นี่ผมเด็ดขวนออกแล้ว เอาแบบรสจัดจ้านให้เก่าแล้วครับสูตรผมต้อง เด็ดเผ็ดๆไปเลย โอ้ เก็บน้ำบ่ทันครับต้นมันตาย นี่ครับแบบเผ็ดๆมันๆนี่ผมคาใส่พอน นัวให้มันกลิ่นหอมครับ ครับก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับ ตั้งไฟครับ สวัสดีครับ เลยครับมากินป่นปลาดุกน้ำกันครับ โอ้ปวกว่าที่นี่ สายซื้อที่ไปจอบ เกียงหอยพังหมดเนาะ โอ้ยจังไดวะ หูออกมาสีเบิด พี่น้องแมวครับผม นี่ โอ้ย เถียงก็สิพังเบิด ตูตัวร้าย โอ้ พริกแม่มันหลายเลยครับ โคตรหลายเลย พริกขี้หนูเหมือนเดิมครับ พริกขี้หนู ครับ หม้อครับผมนี่ครับเอาซ้ำเลยแหละอันนี้เลยรายการให้เขาครับผม ต้มไปเรื่อยๆพริกเป็นคางเอาครับเพราะ น้ำบ่ท่วมปลา ครับปลาดุกมันต้องต้มโดนแน่หน่อยครับ เอาไปเปื่อยเลย มันตอนยังแข็งอยู่ต้องต้ม โดนแน่หน่อยครับ
เปื่อยง่ายเลยกระดูก
อืม
แข็งเลย
ดุกใหญ่
แซ่บ
ไก่อีกจักหน่อยแล้วครับ ว่า แม่นเฮ็ด น้ำปลาแดกเลยได้ไก่ได้ได้ได้นี่ครับ
นี่ครับคุณ
กับปุ่นก็มีแต่ว่าสิตำอยากกินตำ โอ้โอ้เดี๋ยวล่ะ
มาอีกมาอีก
มาครับมามาโอ้
สวัสดีครับโอ้มื้อนี้มาพ่อเฮ็ดแนวแซ่บๆบ่าวพันธุ์เฮ็ดอีกแล้วครับนี่ปนๆครับ
เอ้ ยนี่แหละครับ ปนครับปนปนพอดีครับผมกินผู้เดียวมันสิบ่
เราให้ปนมา เออ
บ่เบิด
สงสัยจะได้กินครับวันนี้ผมว่านี่
กินกับข้าวปุ้นเด้อเออก็อยากกินตำพุ่นแหล้วครับความหมาย
เออตำเลยแซ่บ
อืม นี่แหละครับยานบ่สุกจนเปื่อย ปลาตัวใหญ่หลายก็เลย ต้มน้ำบักหลายเนาะ
ปนเอาอย่างนั้นเลย
นี่ครับ ป่นปลาดุกนาครับ พริก ขี้หนูโอ้เปื่อยดีเจน
เนาะหนุนนั้นยังวะนี่
อืม โอ้
ไก่หอดป่ายำป่ามันเลย ยำหนาวนี่
โอ้ ปลาควันแล้วให้การ
อืมแม่น
โอ้คือหอดดุกดิกเด้ดุกดิกไม่อยู่แล้วครับดุกดิกไปหา
ผู้สาว
ผู้สาวอีกแล้ว บ่อยู่เถียงเลยช่วงนี้แต่ร่อนเลยหมอกันเลย <laughs> นี่ครับปลาสองตัวบ่ได้หลายปานใดตัวนี้
เปื่อยเด้
อืม <laughs> แต่ว่าปลามันเริ่มสิมันเลยนะครับปลาปลาดุกนาเฮาบ่แม่นเฮาปลาดุกเลี้ยง มันแบบธรรมชาติ
อืม
ซุมปลาดุกเลี้ยงก็จะปิ้งขายกับมันดีๆล่ะวะแต่ว่ามันสูน
โอ้ย หัวหานเนาะ
อืม นะครับผม ป่นปลาดุก ตำละเอียดแล้ว ว่าจะหิวข้าวอยู่ เน้นผักหน่อยครับ เน้นลูกโดดพร้อม ไม่ต้องใส่หยังไรครับใส่กะทินี่เขากับ ปรุงใส่แต่ ไอ้ผงชูรสก็พอละมั้ง ว่าน้ำปลาแดกมันนัวแล้วครับ โอ้จะได้ออกผงชูรสใหม่เตือนเฮ็ดดูตัวดูสิเบิดได้ครับ เต็มปุกเด้อนี่เหลือซ้ำนี่ <laughs>
จังมือ จังมือ
โอ้ยยังไม่ถึงห้าวันเลยเนี่ย
อืม
โอ้น้ำ แบบแขนๆเลยต้นมือนี่ โอ้แขนทักเลยตัวนี้น้ำบ่มี แบบแข็งๆเลย
เออ
อ่าครับเรียบร้อยครับ ไอ้
จักหลัง
ป่นปลาดุก กับกินกับผักกันย่างสดๆครับผม แบบ แค้นๆเลยน้ำก็ไม่มี
แต่ถามแกแกได้ปลาพ่อ
กับขาอ่อน
วันใส่โล่ตรงนั้น โอ้ยหัวทำกำปั้นเลยเนาะเบิ่งตัวยังวันโอเรียบ
อืม <laughs>
ว่ากันว่าอะไรเนาะ
จะได้ยังเบิ่งเลยตัวใส่จะตื่นเนาะวันงูว่าซั่นหมอว่า
บ่
มันตายเขาบ่ได้เอาลงน้ำไป
นี่แต่
มันอยู่มุมเรือโค้ง
เนี่ย
ปลาคอตัวนั้นล่ะ
เอาบอกไม่เอาไปแม่นบ่
บ่มันทิ่มไว้โคโลอยู่นี่เนาะ
เอา
นี่ครับผม เด้อครับ ป่นปลาดุกนาครับผม
เอา เป็นไง ที่ที่จะน่า
โอ้อาจารย์มาแล้วครับยังก็
สวัสดีครับ
อีสานฮักทินครับผม
อีสานนางทินครับ
ครับโอ้มายังครับมื้อนี้
ว่าจะมาหาไซเบ็ดครับ ว่าเปลี่ยนเงียมาเนี่ยเป็นเงียตัวเดียว
โอ้ บอนหน้าติดกันครับเออกับอาจารย์ครับผม <laughs> หน้าติดกันเพิ่นกับสิมาเสเบ็ดนี่กดเลยน้ำมันก้อนขี้ไถน้ำเดินล่ะ
อืม
มันได้ตัวใหญ่เดี๋ยวกินเขาวก่อนก็ได้
กินเขาก่อน
<laughs> ต้องปั่นทุนก่อนเด้มื้อคืน
ว่าผักกระแง่งกันอยู่นี่ว่านี่
เว้ยบ่อึดเด้พักกันแย่ง
บ้า
ในการนี้นี่
อืมนี่ สด
ลาบปลาดุกบ่
เออเออ
ปนปนปน
ปนปน
โอ้คือลาบเด้
ปนแห้งปนแห้ง ปนแห้ง
ตัวใหญ่อยู่เด้ ปลาดุกเดการที่เด้ตัวใหญ่อยู่
ไปทางคุณกับพ่อสาขากันครับ ลุง อันอ่านลุงเหมือนเพิ่นบ่ทันเฒ่าปานใดดอกแต่ว่ามักใส่เบ็ดด้วยกันไปคือเขาข้อบ่ปานเนี่ย
หาครับผม
มาครับ
ซิมให้แน่
ติ่งติ่งติ่ง
บ่ล่วงลงน้ำก็บ่เป็นหยังดอก
เว้ย ว่าหมูกระไทยเลยเนี่ย อ่ะผักกระแยงมาอีกแล้วพี่น้อง
เมียน
โอ้ที่เขาบอก
เขาหิวเขาเลยนี่กินเขา
เอาไหม
เลิกงานมาเนี่ยกินเขาอยู่เขาเที่ยงนี่กินอยู่พร้อม ลองติบเขาไหมพร้อมครับ อันนี้
บ่ทนจังสิ
อันพ่อปู คุณปูเป็นคนเฮ็ด
โอ้
เราเฮ็ดได้สำนึกก็คือว่าโอเคแล้ว
นี่นี่วะ
พ่อปู โอ้คือยุคแต่
ของเขาบ่ได้ยินเด้อ เขาบ่ได้ยินเลย
ไม่ ไม่อยู่
อืม เนี่ยไม่นั่งกินตู้เนี่ย อืมอืม
อืม สามเยี่ยม
อืมเขาท่าเขาท่า
อืม
อืมพี่น้องกินข้าว เขามีค่า
บนปูแบบโอ้บนป่าแบบบ่มีน้ำ อืม ในการในการเดี๋ยวดูขอโทษ
เนี่ยเอาแนวกระปุกของมันเนี่ยไหม
เอาครับ
โอ้ย ดำลงกันท่านเนาะ
คอยย่องไปหน่อย อืม แล้วก็เสียดงาม
อืม ไม่เลยหลายวะ
อยู่ทั้งบ้านทั้งเถียงนะครับ ปนผมบ่จำได้ผมคุยอย่างเดียว
ทำอะไรไม่มีน้ำ
เอาไปแง่ง
อืม ในการ แต่ไม่ลวก
ผู้พิมพ์แต่ก็นี่เดียวครับเพิ่นเอาแล้วเพิ่นจะกินตอนแรกพุ่นละ
ถ้าไม่ลวกเลย ในการเลยนี่แล้ว
อืม กินแล้วครับพวกข่าตะไคร้มันเป็นสมุนไพรเนาะ
อืม อืม
พวกขิงสดกินไปเลย กับช่วงในช่วงยุคโควิดพร้อม ผมบอกว่าหิวอีหลี หิวข้าว
แต่เลย
อืม
แต่มันมีแมงดาที่อู้
อืม เราจะเฮ็ดเดินไฟเขาหน้าเลย สิไต่ไฟมันด่าพร้อม
โอ้ยอะเฮ้ย
อืม
โอ้ย
อันดับแรกไปซื้อเหล็กมาก่อนเฮ็ดเสาก่อน กับเสร็จ
ลอง ลองไปเบิ่งกัน เขาว่าซูซีกันเล็กมือสองกับมือแรก
เหล็กบ่
อืม
อืม
บอกให้คนจมหลายคนอ่ะไหมว่าว่า
อืม
ซูซีกันเนี่ย
อืมอยู่เบิ่งสามมองเนี่ย
อืมอ่า ต้องไปเบิ่งกูกันเท่าอัน บัวขาวไหม
อืม
นี่อะไรไม่ว่าถือ เขาก็เคยไปมันอยู่ เออ ก็ถืออยู่ แล้วให้ทำมันให้ เงี้ยว่า เพิ่นที่จะมาหานะ
เอาเลย
อืมลืมซื้อแล้วไป ไม่เห็นบ้านลูกอีสานไหม
โอ้ขนาดนึง
เออ <laughs> นึ่งกันหรอกเออแล้วให้ถามให้ว่าอันเด็กอยู่ไทยถือ
เวลาบ่ได้ใส่หลายปานใดดอก
ตัวไปวัดมาหรือมั้ย
อืม
กะว่าจะเสา
สิบสี่เสา
ดูที่เสา
อืม
อืม
เดี๋ยวเด้อ
สิบสี่เสา
อืม เหลือคืนครับ
ห่างกันไม่ก็ห้าสิบ
ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตร
สิบสี่ต้น
สิบสี่ต้น ไม่ขามทางบ่อย
บัว อยู่หันเลย
เอาอย่างเขาจะไหวแกยังโนดเขตนี่เลย
โอ้
รอได้บ่
เขาจะเฮ็ดสูงเท่าไหร่วะ สี่สี่เมตรห้าสิบ
ไม่ห้าสิบ
อืม
แต่เขาเขาเกิดเห็นบ่บรรทุกอ้อยอะไร
มันก็อยู่แต่ ก็หมาย
แกก็สิบล้อเลย
วันมันมีขามอยู่วันหนึ่งสิเฮ็ดขามทางอยู่วันหนึ่งสิเฮ็ดสูงกูหยอก
ผ่าน แต่ว่าเดี๋ยวสูง
อืม
เขาต้องไปวัดสิบล้อก่อนบ่ ยังไง เพราะว่าสิบล้อเขาก็ต้อง เพราะว่าเขาต้องเลี้ยงให้อันเสมออันแม่นบ่มือนี่กฎหมายเขามาบ่
ครับ
เลี้ยงเต็มกระบะมืดอัน
เขามี
อันนั้นไหม
ทวงอยู่อยู่น้ำมัน
เออมัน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 จะรูดอัน
เออหลุดลงเองดอก
อันเออ รูดลงเองมันอืมอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
<coughs> บอกแล้วญาติเขาแบกไปจากนี้ไหม <laughs> ห้างที่เขาไปขายอันเคนไหมเพื่อน อืมมันไม่ไม่ไปวัดเด้เนาะถ้าขายเคนไหม
อ๋อ
ถ้าขายเคนเต็มเตียงนี่แหละ อยู่ที่มาค่าสอมได้ไฟนี่เว้ย โอ้แต่ว่าเสาไฟอยู่นี่บ่ ข้างนี้เล่นบ่เฮ้ย
เอออยู่ทางลง
โอ้ยรถสะดวกสบายครับ
อืม
สิบสี่เสาหนึ่ง ฮอดฮอดเที่ยงนี่บ่พอดีเลยบ่
ยำหอดเตียงหุ่น
แรงพอดี
เจ็ดร้อยเมตรอืม
เจ็ดร้อยเมตร สิบสี่เสา มุ่งเวลาเลย
อืมไอ้หลังครับผม
สายไฟ
เออ นี่ครับ
นานมาห่างเลย
ผมจะตำ ข้าวปุ้นครับผมใส่ปลาแดกนัวๆเนี่ยเอานี่ครับ ตำข้าวปุ้นต่อครับผมแต่ว่ามีปูหน้าใส่นะ
ฮัลโหล เอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
เคลียร์ตัวนั้นน่ะ
สิบห้าบาทได้ครับครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบห้าบาท นี่ครับ น้ำกระเทียมดองหมูบอลบ่แค้นครับผม ใส่เบอร์เลยบ่บ่ละ
วัน
สิบบาท แต่ว่าสิ่งที่ขาดบ่ได้คือโอ้
ปลาร้า
ปลาร้านัวๆครับผม
พี่เฮ็ดงานอยู่สามไส้พี่
โอ้ใส่ตักตัวหนึ่งเนาะ
โอ้ยคนใด
นะครับ
ในการปรุงสวดใส่แบบนี้เว้ย
อืม
เบิดเมียง
เมียงผักเกษตร
นัวๆเลย
สิทธิ์ลงใส่แบบเฮ็ดอ้นสีกใส่ไหม
ครับไม่โคตรแล้ว
ยังแต่ผงชูรสครับ บ่ให้เห็นซะเนาะผงชูรส อ้าว นี่ครับโอ้
โอ้แดงครึ่งเลยบัดนี้
แดงยิ่งครึ่งเลยวะ
โอ้เป็นย่านแท้บัดนี้
แกแกผักเกษตรไว้รอเลย
เป็นย่านแท้บัดนี้
อืม น้ำตาบ่แตกบ่มีครับมือนี่ มามามา
เมื่อเสร็จ
เสียบกับมาแล้วครับ นี่ครับ
ไม่ใส่เบ็ดเลย
โอ้แดงยิ่งครึ่งครับผม ขออนุญาตซิมนึกคำตัวโตๆบาทก่อนครับ
เอาเอาเอาอยู่บ่
ยัง
มาหอยโอ้ยนี่เขาเห็นแล้วก็ตกใจพี่ตัวส่วนมากมันเป็นหอยหน้าไหม
โอ้จะอยู่ใส่กับมาม่าเถอะเว้ย
เป็นงานเหรอ
ไม่ใส่
ไปซื้อเอา
โอ้
เขาเจ้าแกะให้เรียบร้อยไหม
ตะบาด
สดๆเลย
ตะบาด
ฮะประมาณห้าสิบหกสิบนี่แหละ
อืม
ได้ยินว่า
คำแรกโคตรเผ็ดเลยครับ
ส่วนมากนี่เป็นหอยหน้าไหม
โอ้ อืม
ซื้อมาปีไก่ทุ่งนึงรวด
ตอนนี้เขาเลี้ยงเต็มหน้าร้านใส่ลายอยู่
ดูดไปเลย
เตรียมหมอมันทะ
เออ นี่ถูกแต่ผุเฮ้ย โอ้ นะครับมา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 ที่นี่ นะ รุ่นแบบแดงแป๊ดๆเลยครับ
เออมาโดด
รวดผุดออกในเลย นี่มันกินนี่รสเด็ดเลยล่ะ เขาจะไปใส่อันให้อันจะวันสวบวิดีน
ขอบคุณนะ
อืม ก็ให้มันละ
แต่น้ำใส่เลยเขา ไปเพื่อนเอาเอาอย่าเสพ โอ้อย่าไปเพิ่งเอาดอกเอาได้แล้ววะ
เอาได้แล้ว
โอ้ แต่เด้อ
วันใส่น้ำมันวันดู
ว่า
ซื้อเนี่ยมากวยกัน
โอ้
ใส่มันเร็ว ใส่น้ำเราบุกโอ้เราลิ้นให้บุกไงเนาะ
นะครับผักกระแยงใส่น้ำพร้อมครับ
โอ้
ใส่อิ่มเลยไหม
โอ้ เรียบร้อยพร้อม
โอ้โหต้องบอกตัวนี้
เอาแม่นี่ดิบริวารนี่แหละ มีอยู่เรียบร้อย
โอ้ซีมคำแรก ได้การนะครับ ออกหูเลย
บริวาร
เนี่ยซ่อนใช่ละอืม
โอ้เดี๋ยวนี่เฮาสิรุ่นนี่ให้เลย เอาลายเลยเฮา เอาได้
แม่นลาบป่านะครับปน <laughs> นี่ เด็ดคือเขา เออป่าดุก สองตัวใหญ่ข่อยเนี่ยตัวใหญ่
อืม
กับปลาดุกหน่อย โอ้นี่ครับคุณนายซิมให้แล้วครับ
ตัวเอา
เอาเลย
มา
เออ นี่ บ่เผ็ดไปเลยหรอกครับผมเผ็ดรสหวานแล้ว ข้าวเกษตรอ่อนกลับตามเลย
อืม
ไอ้ตัวยางลงมาเรายังมาเอายังวะ ถ่วงอยู่โอ้
ครับปลาเกษตรเด็ดใส่พร้อม
โอ้เงินเต็มมันถอนรักเลยวะ
เว้ยด้วย มือแรกหรือส้นอ่อนแถวห้วย
เมียมันโมเมน
ก่อนมายามนี่สวยมีมันมุนเบิดเสียกขาดเนาะ โอ้นี่ว่ะ เห็ดบ่
เกี่ยวกลาง
นี่ครับบรรยากาศ บ่าวไทยบ้านโอ้นุกเกอร์ชาแนลครับผม
โดนแล้วไม่ได้ออกมานี่
แมนครับโอ้ยังรอคือเก่าอยู่ครับเนี่ยอืมอืม เป็นน้ำกล่องว่าคือคือขาวเหรอ
ได้หันมัน
อืมผู้ใดนอนยืนพื้นข้างหลังอยู่ครับ
มันใส่ห่างแก
ยังยังบ่เก่าเทียตัวนี้
เสียงเสียงเสียงใหม่เลยเสียง
โอ้เสียงเลยครับเซฟกับมาครับเซฟเนี่ย น่ารักจังเลยเอาบ่ส่งพี่พี่แบงค์มุกแคสนะครับ
ตัดวะสิ
อะไรไปเลยเด้แบงค์มุกแคส
โซ่น่ะ
เพิ่นเห็นแต่ยามเมื่อคืน
มึงหัวดังอยู่
เดือนนั่นเลย
คุณเดือนตัวนี้
เอามันอยากลง
เอาบ่ลงจนส่องแต่ซุ่มเขาเป้าอีสานนักกินอย่างเดียวเลยครับ
<laughs>
นี่ครับผมจากหลังครับนี่
อันนี้หกสิบหลังครับ
โอ้
แต่ว่าใส่บ่เบิดดอก
เอาจังที่ไปหกสิบหลังเนี่ยเอาจักสิบตัว
ฮะ
สิบตัวป่ะ
มันหอดบ่ล่ะ
ประมาท
บ่หาโลพุ่นบ่
ขอจะสิบหลังได้ใส่แข่งกัน
ระยะทางยางกลับไปก็ไม่หาโลไป
อู้เจอ จะไม่ใส่นี่ใส่นี่ละ
โอ้ยใส่ไก่คนปะนี่
นะครับผม ตำข้าวปุ้นแบบ รับตับใหม่นะครับเนี่ย
ขาดจะคนไหน จักเจ้า
อันนี้แก้วว่าพันครบแล้วนี่ แก้วเซฟ
พอแล้ว
พอแล้ว
สองคน หนูผมมาสอง นี่บ่ล่ะ
กับแก้วน้ำพอแล้วนก นั่นน่ะตัดขวดนะมาขวดนั่น
ผักกับผักขะแยง
ไอ้แจ๊คู่หรือเปล่าครับเย็ด
คนยัง
ดูแล้ว
บนป่า
ตัวเดียวเนี่ยยังไง
มันปลาดุกนาเด่น
เฮ้ย
ฮะ
ใช่ยังไงเนี่ยเดียว
เนี่ยเดือนนี้เก่าเนี่ย ว่าช่วงน้ำรวดโอ้ได้การ
วาสนาได้กินปลาดุกหน้าใช่ป่ะ
อุ้ยซีไม่เนี่ยครับไอ้ไม้หนึ่ง
ที่แบบ
ทางทางเนี่ยมึงเอาปลาข้อไปเว้ยมึงบอกมึง
คือบอกเมียมึงได้เหรอ
วานงูเนาะ
เซฟใส่จะโดดด้วยว่า <laughs> มันงู
ปลาคออย่าง
ขี่ปลาข้อเมื่อเดี๋ยวมึงไม่กินด้วยนี่มึงบอกเมื่อห้า
เอาให้ค่อยบ่
โอ้ยมึงเป็นคนเอา
บ่แล้วแล้ว
ว่าตัวคนรีบ เขามายามไม่สวยแล้วสีเตียงเลยเนี่ย
เศร้ากำปั้น
กำเลยหัวเนาะ นี่
ตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่
เออตุ้มตามดำดึงขึ้นมาเอา
ปลาจอย
เออพอแล้วพอแล้ว
มันเกิดจะมากินปลาปลาข้อน้อยไหมมากินเนี่ย ปลาข้อน้อยมันถือเนี่ย
นี่เป็นแก้วกลางแม่นี่ อะไรก็ได้แก้ว
แม่แม่
เอาเลย
เจ้ามุมนี้นี่ก็มี
ลุยเลยเลยเบา
ลุยเลยครับแต่ว่ามุมีดแนวห้องแล้วต้องใส่ความสามารถเลย
เออบอกพริกเลย
ตอนเจ้าพริกนี่ร้านแดงดีวะ
พริกนี่มัน มันแห้งเด้ต้นมันเหี่ยว
โอ้ไม่เอ้ย
ลวดตามสบาย
จะเสียบ เพื่อนเลย เอ้ยเสียบว่า
ๆเอากันย่างหน้าพร้อมตัวเนี่ย
อืม
ไหนบัดนี้
ไหนวะ
ไว้ข้างนอก
ขาดยังอยู่ครับผมชูรสอยู่บ่
ดวงใหญ่นี่มีแต่รุ่นใหญ่เลยไอ้
เดี๋ยวได้
เดี๋ยวได้ได้เบิดได้บ่เลือกหยังโควิดบอกมาดูแห้งอกหักเลย
นั่นแหละด้านนักเรียนแหละลูกพี่คือกันบอกว่าโรดนี่แหละสีตาตา
ที่ตาตา
เอออย่าไปถามหามัน
เหมือนตามมาพวกเลย
เออตำอยู่คุกเนอะมึงสิบสี่หมื่น
ที่มือบ่
สิบสี่หมื่นเนี่ยลูกพี่บอกว่ามันจีบสามนี่
ออกมาก็ได้กักอีกอยู่บ่
บ่ได้กัก ได้ใบน้ำหมอผม ยืนยันว่าติดโควิดมาแล้ว
อืม
ไปจะได้ฉีดวัคซีนมายี่สิบเก้า
ยับผมมาเด้อ
ฉีดฟาร์ม
ฉีดยาเถอะ
บอกเขาเขาจะมีซีด้วยกันแหละ
ฉีดรถให้บ่ตายหรอก
สองพันสองไงลงทะเบียน
สองพันสองในห้องเขาฉีดฟรีด้วยนี่
ไปกันนะ
ไปแล้วว่า
อย่างคุณภาพตามของพี่
ครับเดี๋ยวกลับมา
เจ้าย้ำยำยำนั่นนะ
ถือสุขภาพเป็นเจ้าของซะละ
มึงเนี่ยคือแบบมึงคือ
นั่งก็
คือทูเจียน
เนาะถือให้เบิ่ง
บ่ใช่แล้วเป่ามึงว่าในไปใส่นั่นอยู่มึง
เผ็ดขนาด
เอาคนเอาคนละอย่างกับเขาเอาคนละอย่าง
อืมเขาเมียกันวะ
อืม
กับเขาอย่าลืมนะเซฟ
อืม
นะครับรายการแล้ว
มึงไม่กินน้ำกู
เดี๋ยวพบพอกันไหม
กันแล้วมึง
ต่อไปนะครับผม ถึงช่อง ไอ้ไม้ครับผม นายออนทัวร์
ครับผมครับ
ครับผมแล้วก็นกเกอร์ชาแนลเพิ่นสิ เป็น อี พี ต่อไปแล้ว ตามยังก็ ไอเป็นช็อตเป็นช็อตไปเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะครับอืม
ตามการมาเล่นน้ำกัน โอ้เผ็ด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 เยอะ
โอ้แต่ว่าคือภาพคือคือจำเลยวะได้คนรอๆไหมครับได้คนขาวๆ <laughs> เป็นน้ำกล่องวะเหรอ
ยังมันดีมั้งไง
กล่องงามครับกล่องงาม
อืม
โทรศัพท์ใหม่
ครับ
นั่น
อืม
โอ้ฮ่า
โอ้คำเดียวเบา
อืม
ออกห่อนหูเลย
โอ้ครับผมจะดีมีแห้งครับ เดี๋ยวพบพอกันไหมตอนแรกๆเมนูต่อไปครับผม
ครับผม
พอดีมี โอ้ย มีปลาไหลอยู่มีอยู่ปลาไหลอยู่
ปลาไหลผมป่ะ
อืม
คักคักกันแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ยปลาไหลเป็นโลเนาะ
ใช่ได้ป่ะ
อืม
บ่แม่นของกู
<laughs>
บ่แม่นตรงไหนกู
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พักไหมครับ